สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักวันนี้ครูจะมาทำแบบฝึกหัด 1.2 กันค่ะ ไปดูกันเลย ข้อ 1 ถ้าต้องการสร้างรูปสามเหลี่ยมจากความยาวของด้านที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ จงหาว่ารูปสามเหลี่ยมที่สร้างได้นี้นะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ ดูโจทย์แล้วเขาก็ให้ด้านมาทั้ง 3 ด้านเลยนะคะ ซึ่งการที่เราจะพิสูจน์ว่ารูปสามเหลี่ยมนั้นเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากหรือไม่ เราก็ต้องดูว่า มันเข้ากับทฤษฎีบทพีทาโกรัสของเราหรือไม่ ซึ่งทฤษฎีบทพีทาโกรัสของเรามีว่า c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง c ก็คือด้านที่ยาวที่สุดของรูปสามเหลี่ยมนะคะ ส่วน a กับ b ก็คือด้านที่สั้น 2 ด้าน ถ้าเราพิสูจน์ว่าด้านที่ยาวก็คือ c กำลังสองเท่ากับด้านที่สั้นก็คือ a กำลังสองบวกกับด้านที่สั้นอีกหนึ่งด้านก็คือ b กำลังสองถ้ามันเท่ากัน เราก็จะสรุปว่ามันเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก แต่ถ้ามันไม่เท่ากัน เราก็จะสรุปว่ามันไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ เราไปลุยโจทย์กันเลย จ้า มาดูโจทย์ข้อที่ 1 กันเลย โจทย์ข้อที่ 1 เขาก็ให้ด้านมาทั้ง 3 ด้าน โดยด้าน A ยาว 11 หน่วย ด้าน B ยาว 60 หน่วย ด้าน C ยาว 61 หน่วย จากตรงนี้จะเห็นว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน C ซึ่งมีความยาว 61 หน่วยนั่นเอง แสดงว่าเราก็ต้องพิสูจน์ว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน C ว่า C ยกกำลังสองเท่ากับด้านที่สั้น 2 ด้านก็คือด้าน A กับ B A กำลังสองบวก B กำลังสอง เป็นจริงหรือไม่ เราก็แทนค่าลงไปเลยค่ะด้าน C ยาวเท่าไหร่คะ ด้าน C ยาว 61 หน่วยก็จะได้ 61 กำลังสองเท่ากับด้าน A ยาว 11 หน่วยก็จะเป็น 11 กำลังสองบวกด้าน B ยาว 60 ก็คือ 60 กำลังสองโอเค 61 กำลังสองก็คือ 61 คูณกับ 61 ก็จะได้ 3,721 นะคะ ส่วนฝั่งนี้ 11 กำลังสองก็เป็น 11 11 เป็น 121 นะคะ บวกกับ 60 กำลังสอง 6 6 36 แล้วก็ใส่ 0 อีก 2 ตัวนะคะ จะเห็นว่าฝั่งนี้ c กำลังสองคือ 3,721 จะเท่ากับฝั่งนี้ 121 บวกกับ 3,600 ก็จะได้เป็น 3,721 จะเห็นว่า c กำลังสองได้เป็น 3,721 แล้วก็ a กำลังสองบวก b กำลังสองก็เป็น 3,721 เหมือนกัน แสดงว่าเท่ากัน เราก็เลยตอบว่ารูปสามเหลี่ยมที่สร้างนี้ เป็นหรือไม่เป็นคะ ถ้าพิสูจน์ออกมาแล้วว่ามันเท่ากัน ก็คือเป็นนั่นเองนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่สร้างนี้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ ต่อไปมาลุยโจทย์ข้อที่ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็ให้ด้านมาทั้ง 3 ด้านเหมือนกัน ด้านนี้ D เท่ากับ 20 หน่วย E เท่ากับ 10 หน่วย F เท่ากับ 12 หน่วย สังเกตว่าข้อ 2 ไม่เป็นด้าน A B C แต่เราก็ไม่ต้องไปสนใจว่าเขากำหนดด้านเป็นชื่ออะไร ให้เราสนใจที่ว่าด้านที่ยาวที่สุดของเรา ในที่นี้ก็คือด้านไหนคะ ด้าน D ก็คือด้านที่ยาวที่สุด ยกกำลังสองเท่ากับด้านที่สั้น 2 ด้านยกกำลังสองแล้วบวกกันหรือไม่ ซึ่งด้านที่สั้น 2 ด้านก็คือด้าน E กำลังสองบวกกับด้าน F กำลังสองเป็นจริงหรือไม่เราก็แทนค่าได้เลยค่ะ d ก็เป็นเท่าไหร่คะ20กำลังสองเท่ากับ e ก็คือ10ยกกำลังสองบวก f ก็คือ12แล้วก็ยกกำลังสอง20กำลังสองโอเคก็คือ20คูณ20ก็ได้400เท่ากับฝั่งนี้10กำลังสองเป็น100นะคะบวกกับ12กำลังสองก็เป็น144โอเค d กำลังสองได้400ส่วน e กำลังสอง244สังเกตว่าเท่ากันไหมคะเป็นไปตามทฤษฎีบทไหมไม่เท่ากันนะคะดังนั้นรูปสามเหลี่ยมที่สร้างนี้เป็นหรือไม่เป็นคะ ก็คือไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนั่นเองข้อที่3กำหนดด้านมาให้3ด้านเช่นเคยโดยที่ P มีความยาว 0.6 หน่วย Q มีความยาว 1.2 หน่วยและ R มีความยาว 1.4 หน่วยดูเลยค่ะด้านไหนยาวที่สุดคะมันก็คือ 1.4 นั่นก็คือด้าน R เราก็จะได้ R ยกกำลังสองเท่ากับด้านที่สั้น2ด้านก็คือ P ยกกำลังสองบวกกับ Q ยกกำลังสองนะคะโอเคแทนค่าได้เลยค่ะ R ก็คือ 1.4 ยกกำลังสองเท่ากับ P ก็คือ 0.6 กำลังสองบวก Q ก็คือ 1.2 แล้วก็ยกกำลังสองค่ะ 1.4 ยกกำลังสอง ก็จะได้14คูณ14ใช่ไหมคะ14คูณ14ก็จะได้เป็น186นะคะเป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็จะได้นับ1 2ใส่จุดนะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น6 0.6 กำลังสองก็เอา6คูณ6เป็น36เป็นทศนิยม2ตำแหน่ง1 2ใส่จุดเติม0บวกกับ1.2 กำลังสองก็เป็น12คูณ12เป็น144แต่เป็นทศนิยม2ตำแหน่งก็นับเลยค่ะ1 2ก็ใส่จุดโอเคก็จะได้ฝั่งนี้คือ 1.86 เท่ากับ 0.36 บวก 1.44 หรือไม่บวกนะคะ6บวก4ก็เป็น10 0ทด1เป็น7เป็น8นะคะแล้วก็เป็น 1.80 1.86 เท่ากับ 1.80 เป็นจริงไหมคะไม่เป็นจริงแสดงว่า รูปสามเหลี่ยมที่สร้างนี้เป็นหรือไม่เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากคะไม่เป็นนะคะ เสร็จแล้วค่ะข้อ3ไปทำข้อ4กันเลย ค่ะต่อไปข้อที่4นะคะข้อที่4ก็กำหนดด้านมาให้3ด้านเหมือนกันคือ x เท่ากับ 0.5 หน่วย y เท่ากับ 1.3 หน่วยแล้วก็ z เท่ากับ 1.2 หน่วยนะคะจะเห็นว่าด้านที่ยาวที่สุดก็คือด้าน y 1.3 ใช่ไหมคะเราก็แทนค่าในสูตรได้เลยก็จะเป็น y กำลัง2เท่ากับ x กำลัง2บวก z กำลัง2นะคะโอเค y ก็คือ 1.3 นะคะกำลัง2เท่ากับ x ก็คือ 0.5 กำลัง2บวก z ก็คือ 1.2 กำลัง2นะคะโอเค13 13เป็น 69 ทศนิยม 2 ตำแหน่งเท่ากับ 5 5 25 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง บวก 12 คูณ 12 ก็เป็น 144 ทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ โอเค ฝั่งนี้ได้ 1.69 ส่วนฝั่งนี้บวกกันก็จะได้เท่าไหร่คะ 1.69 เหมือนกัน โอเค เป็นไปตามทฤษฎีบทพีทาโกรัสเนาะ 1.69 เท่ากับ 1.69 เป็นจริง ดังนั้น รูปสามเหลี่ยมที่สร้างนี้ก็เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ โอเค จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัด ข้อ 1 ใหญ่นะคะ โอเค เจอกันคลิปหน้าค่ะ